เทศบาลเมืองชลบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD เทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้เข้าถึงการคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และรับรู้สภาวะสุขภาพของตนเอง มีความรู้และทัศนคติที่ดี มีทางเลือกและแนวทางในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD อย่างเหมาะสม เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง เป็นต้น โดยเป็นการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่ ได้แก่ โรงพยาบาลชลบุรี ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองชลบุรี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชลบุรี กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการแพทย์ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม. โดยเทศบาลเมืองชลบุรีกำหนดจัดพิธีเปิด ศูนย์คนไทยห่างไกล NCD เทศบาลเมืองชลบุรี ตำบลบางปลาสร้อย ตำบลมะขามหย่ง และตำบลบ้านโขด ในวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 ที่บริเวณห้องประชุมใหญ่ชั้น 4 เทศบาลเมืองชลบุรี โดยมีนายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด และแพทย์หญิงโสรยา วงศ์วิไล หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลชลบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การดำเนินการแบบบูรณาการร่วมกันในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการดูแลตนเอง รวมถึงสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ให้มีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ภายในงานมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ โดยมีกลุ่มอสม.เทศบาลเมืองชลบุรี และทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลชลบุรี และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองชลบุรี เป็นวิทยากรประจำฐานทั้ง 5 ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ 1 การรับรู้สภาวะสุขภาพของตนเอง ฐานการเรียนรู้ที่ 2 Low Carb ไม่ใช่ Low Cal เทคนิคการวางแผนการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ ฐานการเรียนรู้ที่ 3 การออกแบบปรับเปลี่ยนสุขภาพของตนเอง ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การกำหนดการออกกำลังกาย และฐานการเรียนรู้ที่ 5 All Choice Your Change สัญญาใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรม